สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จุ๊บจะมาริดใบมะพร้าวกันค่ะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่กด Subscribe ยังไม่กดติดตามช่องนะคะ ฝากด้วย ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง DJ JuBJuB Channel กันไว้ด้วยนะคะ สำหรับมะพร้าวต้นนี้ อายุ ประมาณ 7-8 เดือน ว้าว มีรากใหม่ออกมาด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่จะรอดไหมสำหรับรากใหม่ รากนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ต้นนี้ ได้เวลาริดใบค่ะ เพราะว่านานมากแล้วไม่ได้ริดใบสำหรับต้นนี้นะคะ การริดใบมะพร้าวบอนไซของเรานะคะ ต้องใช้มีดอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้คม ริดใบมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องรีบค่ะ ริดจาก ใบนอกก่อนนะคะ นี่ใบนอก ที่จุ๊บตัดไว้เมื่อครั้งที่แล้ว ได้เวลามากรีดออก ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบ
ร้อน
เวลาริดใบนะคะ ต้องใช้มือประคอง ลูกมะพร้าวไว้ด้วยนะ เพราะว่าในกรณีที่ ลูกมะพร้าวและ กิ่งก้านมันอยู่ห่างกันค่ะเนี้ยนะมันจะมีโอกาส หลุดได้นะคะกะลามันหลุดออกจากลำต้นได้นะคะ เพราะแรงการกรีดของเรา ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆกรีด นี่ได้ไปแล้ว1กิ่งนะคะ มาถึงกิ่งต่อไปค่ะ คือเราพยายามกรีดเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ไม่ต้อง กรีดเยอะ นี่ฝั่งนี้ก็ต้องกรีดออก นี่ เรียบร้อยค่ะสำหรับกิ่งนี้ เมื่อกรีดเสร็จนะคะ เราก็ช่วยเขาดัดนิดนึง ช่วยดัดนิดนึง เบาๆมือนะคะ กิ่งต่อไปค่ะ กิ่งต่อไปนะคะ กิ่งนี้ค่ะ อันนี้คือเรากรีดตามแนวของกิ่งมะพร้าวเลยนะคะ ประมาณนี้พอค่ะ ไม่ต้องให้ลงมาถึงโคนนะสำหรับกิ่งใน ทำสองฝั่งเหมือนกันค่ะ นิ่งๆค่ะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ กรีดตามแนวลงมาเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องลงลึกถึง โคนต้นนะ นี่ ประมาณนี้พอ ไม่ต้องลงลึกถึงโคนต้นนะคะ ประมาณนี้พอ แล้วส่วนนี้เขาเรียกว่ากาบมะพร้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตัวเนี้ยน้ำตาลเนี่ย เอาออกค่ะ เอาออกก็ใจเย็นๆค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เอาออกยังไงก็ได้ ตามที่เพื่อนๆสะดวกนะคะสำหรับจุ๊บ ใครจะทำตามจุ๊บก็ได้เนี่ยจุ๊บจะกรีดแบบนี้ค่ะ ทีละนิดทีละนิด ก็ ลากฝั่งนี้มา แล้วก็เอาฝั่งนี้ออกนะคะ นี่ อีกนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็ตัด นิดนึง มาค่ะ นะคะ ดึงมานะคะ ก็ตัดออก นี่ อีกนิดนึงค่ะ ตัดตรงนี้ออก อย่างที่บอกไปนะคะ กิ่งนี้ไม่ต้องริดลง ไม่ต้องกรีดลงถึงโคนต้นนะ ให้เหลือกาบเพื่อพยุง ใบนี้ไว้ กิ่งในสุดเนี่ยต้องระวังมือให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะถึงยอดอ่อนง่ายมากๆ มือต้องเบาค่ะ นี่ นิดนึงค่ะ กรีดลงมานิดนึง ก็ตัดออก เป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ การริดใบ มะพร้าวบอนไซของเรานะคะ ริดเสร็จ ช่วยเขาดัดนิดนึงค่ะ ดัดเบาๆนะคะ ไม่ต้องดัดเยอะ ดัดเบาๆ ไม่ต้องดัดเยอะ ค่ะ เรียบร้อย สำหรับวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะคะสำหรับการริด ใบมะพร้าวบอนไซของพวกเรา เพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง DJ JuBJuB Channel กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จุ๊บนำมาลงนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ